คุณผู้ชมครับเงียบๆเอาไว้ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเราก็คุณจะตาย คุณจะเลือกว่าคุณจะเงียบหรือว่าคุณจะตาย หุยผมเลือกตายครับพี่โอเค ขอแสดงความเสียใจให้กับผู้ที่เลือกตายตะกี้ด้วยนะครับคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเล่นเกมนี้อีกต่อไปแล้วเพราะว่าคุณตายแล้วในวันนี้ครับเราอยู่ในเกมที่ต้องใช้ความเงียบเป็นพิเศษแบบ โทษครับตะกี้เสียงตุ๊กแกพูดถึงเรื่องเงียบนะครับเกมนี้จะสุ่มให้ฆาตกรคนหนึ่งเป็นฆาตกรที่ตาบอดแต่หูของเขานั้นดีมากเขาจะได้ยินเสียงแม้กระทั่งเสียงความกลัวที่อยู่ในใจของคุณและเขาออกตามล่าคุณในชีวิตจริงยินดีต้อนรับสู่เกมที่มีชื่อว่า Quiet or Die Oh my god เริ่มกันเลยเลยเป็นผู้รอดชีวิตแล้วไหนว่าฆาตกรตาบอดอะคุณผู้ชม คือเขาจะมองไม่เห็นเราใช่ไหมฆาตกรกำลังจะโผล่หัวมันอีกสาม สอง หนึ่งแม่งอยู่ตรงนั้นเลย เอาละแย่ละเฮ้ย ใครกรีดร้องอะไรวะ Oh no Oh no Oh Oh โอเคเขามองไม่เห็นเราจริงๆด้วยมาตอนนี้ผมย้ายที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยเว้ยผมขึ้นมาอยู่ข้างบนกับใครก็ไม่รู้แต่เกมเกมนี้นะครับเราสามารถที่จะแบบกรีดร้องอะกรีดร้องได้ด้วย เพื่อเป็นการแบบส่งเสียง เรียกฆาตกรเด้อ เป็นไงล่ะพวกมึงกวนตีนดีนักนะครับ โอ้ว้าวดูนั่นเออ เรียบร้อยดูเหมือนว่ากูนั้นกำลังจะโดน ดูเหมือนกูกำลังจะโดน no stop yes ฮ่าฮ่าเจ้าฆาตกรแกน่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าใกล้ตัวฉัน ไหนดูดิผมจะเล่นเป็นอะไรโอ้เป็น survival อีกแล้วกูคือเขามองไม่เห็นจริงๆเหรอวะผมอยากจะรู้ <gasps> นั่นอะไรน่ะชาลิซาร์ด oh my gosh เอาละเราหนีชาลิซาร์ดดีกว่า แล้วมึงจะหัวเราะทำไมวะ อ๋อ no โดนสับโขก สับโขกสับโขก ดูคุณผู้ชมครับโดนสับโขกเฮ้ยเราสามารถช่วยเพื่อนได้ป่าวะอันนี้ผมไม่รู้อ่ะผมอยากจะเห็นแบบ พี โอ วี ของฆาตกรว่ะแล้วเขาจะเล่นยังไงถ้าเขามองไม่เห็นจอมันจะมืดๆโอ้แม่งโดนสับสองตัว double kill แถมแม่งแบบ camp spawn ด้วยคุณผู้ชมแย่ละเราจะไปช่วยเขาดีไหมไม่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 เราไปช่วยเขาไม่ได้คุณผู้ชมครับเขาแม่งโดนแคมป์ เลือดสาดเลือดสาด แย่ละ โอเคไปช่วยช่วยยังมาเดี๋ยวกูช่วยเอง E เดี๋ยวกูช่วยเอง เฮ้ยอะไรวะทำไมมันมี ad ด้วยเหรอวะมันคืออะไรน่ะ ไปอีกที่นึงเลย โอ้ my god นี่มันแย่มาก ถ้าผมแอบตรงนี้ โอ้ my god โอ้ my god what the แม่นครับช่วยผมหน่อย please ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากเลยจริงๆผมจะจำคุณผู้หญิงคนนี้เอาไว้นะครับเธอชื่อว่าแนสแล้วผมจะไล่ช่วยเธอนะครับถ้าเกิดเธอล้มเฮ้ยฆาตกรถือว่าเล่นยากอะเนี่ยดูดิคือเขามองไม่เห็นจริงๆอะโอ้ my god ผมได้เป็น killer no oh no oh no โอ้ว้าวเอ้ามันก็มองเห็นนี่หว่าอ๋อโอเคโอเค เราจะมองเห็นนะครับคนที่มันขึ้นเป็นเครื่องหมายแบบตกใจขึ้นมาโอ้ว้าวอ๋อถ้าเกิดใครคนไหนที่แบบว่าส่งเสียงมันจะมองเห็นแบบนี้โอเคโอเคโอเคผมรู้ละ เดี๋ยวผมทุบก่อนเดี๋ยวผมทุบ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 โอเคถ้าเกิดใครอยู่ในรัศมีของเรานะครับเราจะมองเห็นเว้ย โอเคคราวนี้ผมรู้ละอืมเรียบร้อยเรียบร้อยมันจะมีคนมาช่วยไหมวะหรือว่าผมจำเป็นที่ต้องแคมป์วะไม่ต้องแคมป์ไม่ต้องแคมป์ก็ได้ เฮ้ยรอก่อนเฮ้ยมีชาลิศาสตร์ชาลิศาสตร์เออ อะไรวะ emotional damage แป๊บนึงผมมองเลยไม่เห็นเลยว่ะ แสดงว่าคนส่วนใหญ่มันอยู่ข้างบนนะครับคุณผู้ชมครับ อย่างนี้ผมต้องขึ้นไปข้างบนโอเคถ้าเกิดตรงนี้มีคนช่วยเรียบร้อยแสดงว่ามีเยอะมากมีเยอะมากมีเยอะมากจริง เออเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้เพื่อนเราขอโทษเนสขอโทษขอโทษขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆขอโทษที่ต้องเป็นแบบนี้ผมมองเลยไม่เห็นเลยว่ะ มองไม่เห็นจริงๆเนี่ย ตรงนั้นนั่นตายไปหรือยังหรือว่าได้รับการช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วผมมองไม่เห็นว่ะ เฮ้ยมันมีคนมาช่วยแม่งหมดเลย โหยากยากยากมากใครคนไหนที่เล่นเป็นแบบ killer นี่คือต้องแบบอันนั้นพอสมควรเลยเพราะมันมองไม่เห็นจริงๆนะครับยกเว้นแต่ว่าคนพวกนั้นเขาจะส่งเสียงไว้ส่งเสียงแบบกรีดร้องอ้า เฮ้ยเออเออเอา เฮ้ย เอาเอาที่เหลือตายหมดแล้วเหรอคุณนึกว่ามีคนช่วยหมดแล้วนะนั่นน่ะเอาเอา เอ้ยเราก็นึกว่า เรากำลังจะแพ้นี่อะไรเนี่ยเซิร์ฟเวอร์อีเวนต์เอ้าโอเคโอเคเปลี่ยนด่านใหม่เปลี่ยนด่านใหม่คุณผู้ชม เล่นเป็นคนเอาชีวิตรอดผมรู้แล้วว่าผมจะไปแอบที่ไหน ผมจะมาแอบตรงนี้ นะครับ ที่ตรงนี้เลย <laughs> อ๋อถ้าเกิดเรากด E เพื่อเป็นการแบบส่งเสียงอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะได้เงินมาด้วยถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยคุ้มค่านะครับกับการกดสักเท่าไหร่โอ้ no ล้มไปแล้วหนึ่งเฮ้ยอะไรคือ ad อ๋อ killer อยู่ด้านล่างว่ะ มาเดี๋ยวพี่ไปช่วยเอง เดี๋ยวพี่ช่วยเอง เรียบร้อยโอ้โอ้โอ้ล้มเลย <laughs> ล้มเลยแบบนี้ทำไงดีหนีก่อนหนีก่อนโอ้โหแม่งนอนเต็มไปหมดเลยอะอย่างนี้กูจะชนะได้ยังไงวะ แม่งนอน นอนลง มันจบแล้ว กูโดนไล่เลยเฮ้ย ไม่น่าเลยว่ากูจุดจบของพระเอก มาแล้วพระเอก แดเนียล ตาย เราเจอกูว่าแต่นี่คืออะไรวะเซิร์ฟเวอร์อีเวนต์ random item มันคืออย่างนี้ โอเค เหมือน Survival นะครับผู้รอดชีวิตจะได้ random item ไหนไหนกูไม่เห็นได้เลยผมต้องเป็น Survival ก่อนไหมใช่โอเคไหน random item เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงผมได้มาจริงๆด้วยมันคืออะไรเนี่ย มันคือกล้อง จี พี เอส เฮ้ยมันเป็นที่ teleport ว้าว teleport เอ้า teleport ไม่ได้ teleport ไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่มันต้องรอมันต้องรอนานรอนานมาก โอเคโอเคผมรู้ละเราจะใช้นี่เป็นส่วนหนึ่งของการหนี นะครับ Oh my god โอ้ เลือดสาด คือ เราควรที่จะไปช่วยเธอนะครับโอเคมีคนไปช่วยละ จัดไป แม่งแล้วก็มีคนลื่นกล้วยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึง ผมเห็นแสงแดงๆอืมหกล้มอืมอืมโดนทุบแป๊บนึงแป๊บนึง เราต้องอยู่ตรงนี้ด้วยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เกือบตายฮะโอเคแม่งตื่นเต้นว่ะพากไม่ออกเลยกู ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วมึงจะส่งเสียงทำไม สร้างป้อม Fortnite สร้างป้อม Fortnite โอเคฆาตกรอยู่ข้างนอกนะครับฆาตกรเน็ตแหลกเปล่าวะเฮ้ยเราจะกระโดดอะไรเนี่ยมากูไปข้างนอกละ เออแม่งหกล้มลื่นกล้วย <laughs> ฆาตกรลื่นกล้วยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึง ฮ่าฮ่าอย่างนั้นแสดงว่าจบละจบละ มันจบแล้วคุณผู้ชมครับ teleport โชหนุ่มน้อยไหนๆก็ไหนๆขอเป็น killer ต่ออีกสักหนึ่งรอบละกันก่อนที่เรานั้นจะมาสรุปกันว่าเกมเกมนี้นั้นมันตรงไปตามสิ่งที่ผมคาดหวังเอาไว้หรือเปล่า map อะไรวะ oh my god map นี้อย่างกว้าง แล้วกูได้เป็น killer โอ้จบเลยแบบนี้กูตาบอด simulator โอ้แย่ละคุณผู้ชม อย่างนี้กูจะไหวไหมเนี่ยเอาล่ะอย่างแรกผมเช็คห้องนี้ก่อนเลยนะครับ เพราะมันชอบมีคนมาแอบในห้องนี้โอเคไม่มีละ แล้วตรงแถวนี้ล่ะ โอเคคือส่วนใหญ่อะเขาแม่งจัดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรทำอะไร เออลงไปนอนก่อนลงไปนอนก่อน เดี๋ยวผมขอแคมป์คุณผู้หญิงคนนี้นะครับเพราะว่าผมดูแล้วเธอน่าจะเก่งมากๆเลย ดูจากการ win แล้วเนี่ยเธอ win สูงมากๆไม่มีใครลงมาช่วยเธอเลยว่ะคุณผู้ชม นี่ไงนี่ไงมีหนึ่งคนกำลังจะลงมาช่วยเธออืมเบรอเบรอไปดิเฮ้ยเฮ้ยทำไมกูเข้าไปไม่ได้วะ คุณผู้ชมโอ้โห ตัวกูเข้าไปไม่ได้ What the freak is this? ตัวกูใหญ่เกินเหรอมึงอ่ะใหญ่เกินเหรอใหญ่เกินเหรอใหญ่เกินเหรออืม เฮ้ยเฮ้ยมีคนแอบมีคนแอบ ทำอะไรแม่งสร้างป้อม Fortnite ไอเวน คุณผู้ชมมีคนสร้างป้อม Fortnite ไม่ต้องไม่ต้อง พวกมึงอะนอนกันตรงนี้ให้หมด โอ้ย มันออกไม่ได้ โอ้โห พวกมึงแม่งสร้างอะไรกันวะเนี่ย โอเครู้ละ ไอคนพวกนี้นะครับ คือเขาแม่งได้ของสุ่มมาแล้วดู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 เขาแม่งปิดปิดปิดทางเอาไว้ ดูมัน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  ดูมัน ดูสิ่งที่พวกเขาทำนั่นสิคุณผู้ชมครับ ถ้าผมกด E R โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห emergency emergency อ่ะ ชนะเลย ชนะแบบงงๆ first impression ที่ผมมาเล่นเกมนี้ ตอนแรกนึกว่าเป็นเกมแบบสยองขวัญสุดน่ากลัว จะต้องแอบแบบ oh no น่ากลัวจังเลย อย่าเข้ามาใกล้ฉัน ไม่เลยนะครับ จริงๆแล้วเกมนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ถอดสมองเล่นสำหรับใครคนไหนที่คิดว่าเออเวลาตัวเองมีเยอะเกินไปและอยากจะฆ่าเวลานะครับ เกมนี้อาจจะเป็นคำตอบให้กับคุณได้